วันที่สอง เดี๋ยววันนี้จะไปกินคาเฟ่ที่หามา มีอะไรบ้าง มี
Onion
ออนเนียแล้วก็มีฟิช
ชีส
แล้วก็
เลเยอร์
เลเยอร์
ลอนดอนเบเกิล
อาจจะกินได้แค่ร้านเดียว <laughs> แต่หาหาเอาไว้เยอะหน่อย ก็เดี๋ยว
ไม่กับ
เดี๋ยวรอเจ๊มาก่อน เดี๋ยวเจ๊มาสมทบ ตอนหลังเดินทางมาเดี๋ยวออกไปกินแล้วหิวมาก
ท้องร้อง
วันนี้ทีมเสื้อยีน มาลุ้นกันว่าใช่เจไหม
ใช่
รอรับท่านหญิง เฮ้อ ติ้ง สวัสดีเจ รอถ่ายคลิป Every day again
เอ่อ
ที่นี่มีขายกล้วยด้วย
ชิมไปก่อน
อืม แต่วันนี้ไม่ได้กินกาแฟได้พุดดิ้งมา
อันนี้ได้พุดดิ้งยังยัง
รสอะไรอะ
รสนม
มิลพุดดิ้ง
อันนี้
โอ้โห อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ก็โอเคอืม
ถึงแล้ว ขอเรามาลงที่สถานีอังกุก จากสถานีแล้วก็โอ้ คนเต็มเลย ไม่น่าได้กินได้เลยเถอะ ลงเข้ามาคาเฟ่เลเยอร์แทน เพราะว่าเมื่อกี้คนเยอะเกิน เป็นไงบ้างครับ คนหิวข้าว ต่อไป เอ็ม เอ็ม ซี เอ ย่อมาจาก National Museum of Modern
Modern Art
Modern Art สักอย่าง เดินมาก็เจออีกร้านหนึ่ง Artist Bakery คนต่อเป็นร้าน เดี๋ยวเรากำลังเดินไปพิพิธภัณฑ์แล้วมาซื้อน้ำหอม เหตุผลที่เข้าร้านเพราะว่า
แทมเบอรินเพราะไม่เจนนี่
เพราะเจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์
ถูกต้อง
มาถึงแล้ว
ขอถ่ายรูปให้นะ
เอ็ม เอ็ม ซี เอ เดี๋ยวเธอไปยืนบนแก้วเร็ว ลอยแล้วลอยแล้วดูเสร็จหมดแล้วทั้งสาม exhibition ใช้เวลารวดเร็ว เพราะว่า ไม่ค่อยอิ่มหนำเท่าไหร่
ชอบอันที่สอง ที่มีอันที่หนึ่ง
อันที่สองดีกว่า ไม่ฉันชอบที่เป็นแผนที่มากกว่า อืม
ชอบอันที่สอง
เดินเดี๋ยวเดินไปพระราชวังต่อ ตอนนี้เที่ยงตรง กำลังออกไป ปราสาทอยู่ตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เลย
ใช่เหรอ
อืม นี่ประตูทางเข้าแล้ว นี่พระราชวัง เคียงบกกุง
เคียงบก
ตกลงเดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่อาคารตรงกลางอย่างเดียวละไม่ไหวร้อนเกิน มาเที่ยงตรง
สรุปตรงวังไม่มีอะไรเลย ได้รูปแค่นี้
เย่ ต่อไปอินซาดงไปกินข้าว ชื่อร้านว่า A Flower Blossom on the Rice ไม่อะเป๊ะเวอร์ คนเยอะมาก แต่โคตรร้อน
ร้อนมากๆโคตร
ถนนอินซาดง มาถึงแล้ว ร้านมิชลินมา ตกลงร้านเมื่อกี้เต็มต้องจองมาก่อน ก็เลยมากินอีกร้านหนึ่งร้านข้างๆเป็นร้านอาหารเกาหลีโต๊ะแยกโต๊ะกัน โดนไล่อย่างโดดเดี่ยว สั่งอะไรไม่รู้ได้มาเป็นหม้อดิน
ซอยซอส
ซอยซอส rib
พอควิด
อืม นี่อันนี้ข้าวยำเกาหลี เริ่ม ถึงแล้ว
อร่อย
อร่อยดีแต่ว่าราคาโหดใช้ได้ แต่ว่าคนเกาหลีก็มากินกันนะ
อืมคนเกาหลีกินเยอะ
อืม กำลังมาเดินอินซาดงต่อคนโคตรเยอะ เหมือนเดิม
เริ่มง่วงแล้วสิ
อืม นี่ออกมารอบบ่ายเมื่อกี้กลับโรงแรมไป ทิ้งของแล้วก็เดี๋ยวไปหาเพื่อนออม
ที
ที่ลอต่เต้
ยอยโด
ฮะ
มันคือลอตเต้เหรอ
ไม่ใช่
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
เบอร์เก้าหรอ
อืม บ๊ายบาย
ตกลงไปห้างฮุนไดผิดห้างเจอเพื่อนออมแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้ดู หลังจากเดินฮุนไดก็ออกมาเดินที่โยอิโดปาร์คตรงแม่น้ำฮันเป็นสวนข้างๆแม่น้ำแล้วก็มีคนมาปิกนิกนั่งกางเต็นท์กัน เป็นที่ให้เช่าเสื่อนะ คนเยอะมาก มากินร้านหมูย่าง
เกรซเซลถ่ายเกรซ
หืม
ถ่ายเกรซเซล
กำลังกลับแล้วเมื่อกี้
หมดสภาพ
กินกับเพื่อนออมเสร็จแล้วก็เดินกลับ ออกมาก็ประมาณสองทุ่มแล้ว เย็นมากอากาศ
สภาพแล้ว
อืม ไม่ได้ถ่ายเพื่อนออมเลยไม่กล้าถ่าย
กด พี ดีพี
เกรงใจกลัวเกรงใจ
เอ
ถ่ายแต่หน้าตัวเองเอ้ยถ่ายแต่แบบวิว แล้วก็กลับ
บ๊ายบาย
สาม โอเคตอนนี้ประมาณเก้าโมง เดี๋ยวไป อิกซาดง
อีกซอนดง
อิกซอนดงฉันชอบไปมาก เพราะว่ามันมี
มันมีร้านมิลโทส
คาเฟ่เยอะ มาในธีม
ไม่รู้เอิร์ธโทน เสื้อยูนิโคล เอออันนู้นในลาซาด้า
ฟิตเช็ค
กุชชี่ อันนี้ไม่รู้ โอที่ อ้าว
อะไรแล้วเสื้อเลียนแบบออก เป็นเกงใส่ตาม เตรียมเดินทางออกมาเก้าโมงยี่สิบ
ประมาณ
ประมาณ ร้านอาหารเช้า อาหารเช้าของเราวันนี้เป็นขนมปังแล้วก็กาแฟ ออกมาจากอินซอนดงแล้วเพราะว่า ดูพยากรณ์อากาศแล้วพรุ่งนี้ฝนจะตกเลยเปลี่ยนแผน ไปฮงแดเลย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อดช้อปปิ้ง ออมอยากไปป๊อปมาร์ท
เธอไม่อยากไป
ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่ ตรงนี้ได้เข้ามาร้านแล้วเมื่อกี้รอคิวอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง รอบบ่ายเดี๋ยวไปกังนัม กับเพื่อนออมแต่ออมนั่งรถทิ้งเราไปแล้ว ไม่ใช่ มากินร้านไก่ย่างกับเพื่อนออมเพื่อนออมเป็นคนพามา เป็นแบบไก่ย่างถ่าน ตอนเย็น
โชเก
โช
โชเค
โชเก มานั่งร้านไวน์ที่
ตรงตรงที่
เป็น ดาดฟ้า rooftop กับ ริมช่องแอร์
เล่นก่อน
แบบมีเดีย